ความสุขรวมถึงแรงบันดาลใจในการแบบเขาเขาจะอยากมีพลังในการใช้ชีวิตต่อไปอะค่ะ
โอ้
นี่ตอนแรกพูดกันนี่น้ำตามาเลยตอนที่แบบว่าสัมภาษณ์ feedback ใช่
แปลว่าในในมุมหนึ่งพี่เติ้ลก็กด
อะไรนะคะ
ในมุมหนึ่งก็คือกดดันเหมือนกัน
กดดันเหมือนกันใช่ไหม
ว่าแบบ จะออกมา
เอ่อคือแค่ไม่แน่ใจว่าวิธีการของเราที่เราเลือกเล่าเรื่องแบบเนี้ย มันจะไปถูกใจคนดูหรือเปล่าเพราะว่ามันก็มีความสุ่มเสี่ยงอะไรบางอย่างอยู่ว่าเขาอาจจะไม่ค่อย
get
get หรือไม่ค่อยชอบทางนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
โดยเฉพาะคุณพ่อคนนี้ค่ะคุณ
โอ้ย
คุณอเลสคิมเนี่ย
อ่ะไม่งั้นเริ่มจากคุณอเล็กคิมเลยเราเอาเขามาทำอะไรครับในเรื่อง
spoil ไม่ได้ <laughs> แต่ว่าอย่างที่บอกก็คือ เขาได้ทำในสิ่งที่ก็เชื่อว่าเขาไม่เคยทำในชีวิต
อ่า
แล้วเขาก็เชื่อเราในการทำทุกอย่างแบบถวายหัวจริงๆไม่ใช่แค่เก่งอะค่ะ
เอ่อ
ทุกคนในที่นี้ถ้าใครได้ดูหนังก็คือเขายอมถวายหัวเพื่อหนังเรื่องนี้จริงๆเพื่อให้แบบเพื่อให้คนดูมีความสุขอะค่ะ
เอ่อ เอ่อแล้วไปกันเริ่มจากตัวเก่งก่อนหมายถึงว่าพี่เติ้ลเอาที่บอกว่าต้องไปเรียนจริงต้องไป
ต้องไปร้องไป
body ด้วยทำไมมันจะต้องจริงทุกอย่าง
บอดี้
เพราะว่าเขาต้องเป็นอเล็กคิมแบบที่เขาเชื่อจริงๆเราไม่ได้เอาเขามาทำตลกอะค่ะเพราะว่าอเล็กคิมมันมีที่มาที่ไปว่าทำไมในเรื่องเขาถึงเป็นแบบนั้นอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเขาเก่งทำทุกอย่างฉีกกฎธรรมชาติของร่างกายเก่งของการพูดภาษาอังกฤษพูดภาษาเกาหลีพูดภาษาพี่จองพี่คันแลนและยังพูดภาษาอีกภาษาหนึ่งซึ่งต้องรอใครที่ยังไม่ได้ดูก็ไม่อยาก
อ๋อ
spoil นะคะต้องถามเก่งว่าเป็นยังไงบ้าง
เก่งเป็นไงบ้างครับพี่เติ้ลอยู่แล้วมีอะไรอยากบอกพี่เติ้ลไหม
ครับผม
บอกอะไรพี่เติ้ลสักหน่อย
จะบอกว่าขอบคุณพี่เติ้ลมากครับ เป็นเป็นโปรเจกต์ที่แบบ challenge ตัวเองมาก แล้วก็ดีใจที่ได้ร่วมงานกับพี่เติ้ลนะ ดีใจที่ตัวเองแบบทำได้ฮะ ก็ขอบคุณพี่เติ้ลมากๆที่ให้โอกาสนี้ครับ
อืมอ่ะพี่บ๊อบบี้
ต่อไปพี่บอก
เราก็หนักเหมือนกันนะครับเรื่องนี้
ปักโก้
ประกบเป็นไงบ้าง
เชิญเลยค่ะประกบ
ปักโก้กา
ประกบประกบไปอยู่ตรงกลางแต่ประกบ
ประกบค่ะเชิญเลยค่ะประกบ
เป็น โปรเจกต์ที่เหนื่อยที่สุดตั้งแต่ทำมา <laughs> ก็ต้องยกให้คนนี้แหละครับ ก็ทั้งเวิร์กช็อปทั้งซ้อมเต้น
โอ้
ทุกอย่าง อ่า
คิดไหมคะว่าเราจะได้ทำใน
ก็
ในวัยแบบนี้
แรง
<laughs> ไม่ค่ะ
แรงมาก
ไม่ไม่
กระดูก
ไม่มีอะไรแรงจริงๆแล้วเราไม่เคยคิด แล้วก็ไม่ไม่คิดว่าจะได้กลับมาทำอะไรแบบนี้อีกซึ่งตรงนี้ด้วยแหละที่มันท้าทายเราให้เราต้องฟิต
ค่ะ
ให้เราต้องฟิตแล้วก็กลับมา ซึ่งมันคุ้มค่ามาก
อยากบอกอะไรผู้กำกับไหม
ขอบคุณมากเพราะว่าคนคนนี้เนี่ยเป็นคนที่สร้างจักรวาลทั้งหมดเกี่ยวกับ
พี่บอกเนื้อคู่เนื้อคู่
คือตั้งแต่สมัยคุณรุตทุกอย่างคือคนนี้
เขาเป็นคนกำเนิดมา
ใช่เป็นเป็นคนที่สร้าง character สร้างตัวละครทุกอย่างเป็นคนรับผิดชอบเป็นคนเขียนบทและเป็นผู้ช่วยผู้กำกับพี่มุกอีกทีหนึ่งแล้ววันนี้เขาก็คิดถึงเรา
ค่ะ
แล้วก็กลับมาอีกร่างหนึ่ง
โอ้
ซึ่งเราก็ถือว่าตรงนี้คือ
ต้องขอบคุณพี่บ๊อบบี้จริงๆเพราะว่า
อ่ะไม่พี่เติ้ลรู้สึกไงว่าทำไมเราถึงเขียนบทมาเพื่อเขา
หมายว่าตอนแรกไม่ได้เขียนมาเพื่อพี่บ๊อบบี้แต่ว่าพอเห็นในสิ่งที่ประกบเขาจะต้องทำในหนังอะค่ะก็รู้สึกว่าโอ้โหนักแสดงที่ต้องมาเล่นบทเนี้ยเขาต้องเป็นคนที่เราเชื่อจริงๆว่าเขาจะทำได้ ซึ่งหน้าพี่บ๊อบบี้ก็ลอยมาตอนที่น้องๆในทีมพูดแล้วก็รู้สึกว่า แต่ตอนนั้นน่ะก็กังวลเพราะว่าอย่างที่บอกว่า character จักรวาลของคุณรุตป้ารุตอะมันมันแข็งแรงมากในตัวเขาทุกวันนี้คนก็ยังเรียกเขาว่าคุณรุตป้ารุตอะไรเงี้ยเราก็เลยกลัวว่าถ้าเราทำไม่ดีพอคนจะยังเรียกแบบนั้นอยู่ซึ่งเราไม่อยากให้เป็นแบบนั้น
อืมอืม
ก็เลยตกลงกับพี่บ๊อบบี้เลยว่าเราจะทำยังไงก็ได้ให้พี่บ๊อบบี้เป็นป้ากบให้ได้
แสดงว่าไม่ให้พี่บ๊อบบี้มาแบบปกติ
ไม่ค่ะไม่เราแบบเวิร์กช็อปเราแบบอะไรที่เรารู้สึกว่าพี่บ๊อบบี้อันนี้เป็นป้ารุตนะพี่บ๊อบบี้หัวเราเป็นป้ารุตแล้วไม่ได้
อ๋อ
ไม่ได้เลยเขา
ตรวจจับเลยถ้ารุดออกมาปุ๊บ
ใช่ เขาต้องเป็นป้ากบ
เหมือนกัน
ซึ่งเราเวิร์กช็อปกันแล้วพี่บ๊อบบี้ก็แป๊บเดียวพี่บ๊อบบี้ก็ได้เลย
แล้ววันนี้ก็มีน้องทักด้วยนะบอกว่าเออตกลง
ค่ะ
ป้ารุธมารับบทเป็นป้ากบแล้วเหรอคะ
เป็นน้องเหรอเป็นน้องป้ารุธ
ป้ารุดเป็นป้ากบเออ
ไม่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  ไม่แคร์อะไรแล้วค่ะ
ไม่ไม่แคร์
ไม่แคร์เลย
ไม่แคร์อะไร
ปล่อยใจปล่อยจอยเลย
ปล่อยจอย
ปล่อยจอยใช่ค่ะเออก็ทุกคนมีความสุขกับการดูหนังโอ้ยพี่ก็มีความสุข happy แล้ว
ต้องรีบเอาเสื้อไปคืน
ต้องรีบเสื้อไปคืน
อย่า spoil นะคะอย่า spoil
ว้าวแม็กกี้ขยับมาตรงกลางลูกอ่ะ
มา
ว้าว ใจสั่นมากัน
วันนี้เรามาในหุ่นใหม่
แต่งตัวเหมือนชีไปเปิดซีเกมมาเลยล่ะ
พรีเซนเตอร์เราเป็นพรีเซนเตอร์นะ
ค่ะ
เป็นไงบ้างครับกับวันนี้ได้ on air แล้ว
ก็วันที่ฉายแล้วแรกค่ะ สิบ ธันวาคม ก็พูดอะไรมากไม่ได้ ก็บอกตรงๆว่ายังไม่ได้ดูหนังเลยค่ะกำลังจะได้ดูหลังจากนี้แหละค่ะ เดี๋ยวจะได้ไปดูครั้งแรกว่าทั้งหมดที่เราทำกันมาตั้งแต่ต้นปีนี้ที่เราตั้งใจกันมาเนี่ย เอ่อพอออกมาเป็นรูปเป็นร่างแล้วจะเป็นยังไงอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ก็ตั้งใจว่าคือพวกเราทุกคนไม่มีใครได้ดูเลย มันก็เป็นอีกหนึ่ง feeling ที่เราร่วมกันทำงานมา วันนี้เรามาจับมือดูผลงานของเราไปด้วยกัน ใช่ค่ะ
แต่ได้ได้ได้เช็คไหมคะ
อย่างเรื่อง เออ
เพราะว่าแบบคนดูตั้งแต่เช้าแล้ว
feedback
ไม่ได้คือแทบจะไม่ได้เช็คเลยค่ะ เพราะว่าไปเซอร์ไพรส์คนตามโรงต่างๆ
โอ้
ใช่ ตั้งแต่เช้ากับทุกๆคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เหมือนไปเซอร์ไพรส์แต่ว่า feedback เท่าที่เราจะได้รับก็คือจะเป็น feel ว่าเออสนุกมากเหมือนเราตอนที่เราไปถามเขาว่าสนุกไหมอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นประมาณนั้นค่ะ ใช่
กลับกลายเป็นว่าคนดูเซอร์ไพรส์เรา
ใช่กับกลายว่าคนดูเซอร์ไพรส์เรา
มากกว่า
เพราะว่าเราได้ถามเอ่อความรู้สึกของคนดูที่มีต่อหนังทั้งที่เรายังไม่ได้ดูอะไรอย่างเงี้ย ก็พอเราได้รับเอ่อคำตอบจากคนดูเราก็รู้สึกว่า มันมันเหมือนเรา สิ่งที่เราต้องการจะสื่อสารมันสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีเขาเขาดูแล้วเขารู้สึกในสิ่งที่เราพยายามจะสื่อออกไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เดี๋ยวแจ็คก็น้ำตาไหลเลยค่ะ
ใช่ตั้งแต่สิบโมงเช้าค่ะ ทั้งที่คิดว่าเดี๋ยวค่อยมาร้องตอนสองทุ่ม
ก็คือร้องร้องมาก่อนซ้อมร้องมาแล้ว
ซึ่ง ใส่ไปแล้ว
ซ้อมร้องตั้งแต่สิบโมงเช้าเลย
อย่างเรื่องนี้ยากสุดสำหรับเราคืออะไร
ยากทุกอย่างค่ะเพราะว่าต้องเก่งต้องเก่งทุกอย่างแบบสุดๆไปเลยร้องเต้นน้ำหนักแล้วก็ด้วยเวลาที่ค่อนข้างบีบในหนึ่งเดือนเราต้องทำให้ได้ทุกอย่างเลยอะไรเงี้ย inner ตัวไปฝันด้วยความเป็นดีว่าที่เราต้องไปให้ถึง ซึ่งเราก็ไม่เคยไปถึงแต่ว่าโอเคก็โชคดีตรงที่ว่าได้พี่เติ้ลเป็นผู้รวบรวม inner ทั้งหมด แล้วก็ส่งต่อมาให้เราได้ประกบในเรื่องได้พี่บ๊อบบี้ที่แบบ มาช่วยส่งให้ให้มาช่วยเขาเรียกมาทำการบ้านก่อนเข้าฉากทำเขาเรียกภูมิหลังนักแสดงด้วยกันทำให้เรารู้สึกว่าโอเคเราจะผ่านมันไปได้ใช่
ด้วยภาพหนังเราว่ามันต้องเข้าไปหาแน่นอนคนเตรียมตัวแต่มันซ่อนอะไรไว้หลายอย่างมาก
อุ้ย
ใช่
อยากจะบอกอะไรกับ คนดู
เนี่ยชีดูแล้วไงชีก็รู้ว่ามีการซ่อนเงื่อนส่วนคนเล่นอ่ะ
เออ
ไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้
อันนี้เป็นคำถามถามคนสุดท้ายไงแต่พูดอยู่
ต้องตอบให้ดีเอาให้น้ำตาไหล
คำถามคืออะไรก่อน
อยากจะบอกอะไรคนดูที่จะต้องเตรียมตัวไปชม
โอเค
กับการเปลี่ยนแปลงของแจ็
เรื่องนี้
นอกจากว่าแค่เรื่องสนุกเรื่องตลก
คกี้ครั้งนี้
อ๋อโอเค เอ่อ ดีว่าราวีเป็นหนังที่ดูแล้วสนุก แต่ไม่ใช่ฮาอย่างเดียวคือหนังที่เข้าไปแล้วถามว่าได้รับความเบาสมองอะไรอย่างงี้ไหมมันมันเบาอยู่แล้วแหละแต่ว่าปลายปีอย่างนี้ไม่อยากให้ทุกคนได้แค่ความเบาสมองอยากให้ทุกคนได้ไฟในการไปสู้ปีหน้าด้วย ดังนั้นก็อยากให้มาดูกันนะคะดีว่าราวีสิบธันวาคมนี้ในโรงภาพยนตร์ค่ะ
วันนี้ละค่ะวันนี้ละค่ะ
วันนี้ค่ะ
อ่ะพี่เต้เป็นไงบ้างสำหรับตัวละครของ
ใช่
แจ็คกี้
ไปฝัน
ไฟฝันเนี่ย
สมใจไหมคะ
ต้องให้คนดูเป็นคนตอบค่ะซึ่งท่านมั่นใจว่าคนดูจะตอบจริงๆว่าแจ็คกี้คือเหมาะสมที่สุดแล้วในการเป็นปลายฝันเขาได้เขาได้ทำให้ปลายฝันเป็นมากกว่าปลายฝันมาร์กาเร็ตเพลงที่เติ้ลเคยเขียน จริงๆอันนี้คือเรื่องจริงแบบสุดๆไปเลยเมื่อเช้ามีคน ดี เอ็ม มาเยอะมากว่าทำไมแจ็คกี้เล่นดีขนาดนี้ทำจริงๆจริงๆ
นักแสดงนำหญิง
จริงๆเราก็ ซึ่ง <laughs> อ่ะยัง
ร้องหนังเอา
แต่ว่าเรารู้สึกว่ามันมันเหมือนโชคชะตา มันเหมือนว่าเวลาทุกอย่างจังหวะมันทำให้แจ็คกี้เขามารับบทนี้ แล้วมันทำให้แจ็คกี้เขาทำให้ปลายฝันมันเป็นได้ขนาดนี้ทุกอย่างมัน ขอบคุณจริงๆที่เป็นแจ็คกี้อะค่ะในบทปลายฝัน
ซึ่งมันท้าทายเหมือนกันนะคะเพราะว่าจังหวะที่เขามาทุกอย่างมันดูบีบคั้นดูแบบโห
ค่ะ
ดูต้องเจอหลายอย่าง
ตั้งแต่ ตั้งแต่วัน cast ก็รู้วันฉายแล้วอะค่ะ
พูดเลยเราตอนนี้มันมันฉายเราพรั่งพรูได้เลยเหมือนเก่งพรั่งพรูไปแล้ว
หรอพังพูแล้วหรอ
พูดว่าเออเราพรั่งเลย
ก็คือตั้งแต่วันที่ cast อะค่ะหนูยังไม่รู้เลยหนูจะได้เล่นไหมแต่หนูรู้แล้วว่าฉายได้แน่วันที่สิบธันวาคมนี้
เอารู้ว่าฉายแล้วแต่ไม่รู้ว่าเล่น
แต่ไม่รู้ว่าจะได้เล่นไหม
เออ
ใช่ คือทุกอย่างโปรเจกต์มันมันมาห้าปีแล้วอะค่ะมันก็รอคนที่แบบมา match เราก็รู้สึกว่าเหมือนเป็นคู่แท้
ถามจากพี่เติ้ลทำไมทำไมต้องให้เขาเพิ่มน้ำหนักขนาดนั้น
หรือเปล่า
เพราะว่า ด้วย character ปลายฝันเราจะเห็นว่าเขา เขาทำผิดพลาดเขาเลือกตัดสินใจที่จะออกจากวงการเพราะฉะนั้นเวลาเขาอยากจะกลับมาเนี่ย เราต้องการบางสิ่งบางอย่างให้คนดูได้เห็นว่าเขาได้ปล่อยตัวไปแล้ว สิ่งหนึ่งที่มันจะชัดเจนที่สุดคือน้ำหนัก ซึ่งเราเองพอมันเป็นภาพยนตร์นะคะจริงๆมันก็อย่างอื่นด้วยถ้าจะซีรีส์หรือจะละครเราไม่อยากจะทำเอฟเฟกต์หรือทำอะไรที่มันปลอมแล้วคนดูรู้สึกได้ตั้งแต่แรกว่าอ๋อนี่ไม่ได้อ้วนจริงนี่คือแบบยัดนุ่นนี่คือแบบใส่ ซี จี อะไรเงี้ย เราก็เลยขอเพราะว่าเราบอกกับแจ็คกี้ว่าทุกน้ำหนักที่ขึ้นน่ะมันเหมือนแจ็คกี้กำลังเดินไปหาปลายฝันอยู่ที่ปลายทาง ยิ่งคุณขึ้นได้เยอะเท่าไหร่ปลายฝันเขารอคุณอยู่ตรงนั้นแล้ววันนั้นที่แจ็คกี้เห็นตัวเองบนจอนี่พูดแบบนี้เลยว่าหนูจะต้องภูมิใจที่ตัวเองทำขนาดนี้เพื่อปลายฝันอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วเขาก็ทำได้จริงๆ
แจ็คกี้ภูมิใจไหมเราอ้วนลูก
<laughs>